บาทนับห้านับสี่นับสามนับสอง
พินนาค คาราเมลมาเบิลหรือพินนาคถ้าเมื่อก่อนนี้ก็
นับหนึ่ง
หนึ่ง
ใบละเป็นแสน
เขาอยากได้จริงนะ
อยากได้จริง
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่
นับศูนย์
นับศูนย์
ต้นนี้
ติดมา
ติดให้เลย 150 บาทนี่
26,000เขาเจ้าของเปิดอยู่ 26,000นะ
ปรบมือหน่อยพี่น้องปรบมือให้ผมหน่อยปรบมือให้หน่อยนี่
ประชาสัมพันธ์นะครับ รถคอละคังกอไก่
เดี๋ยวมี
โห
5762ทะเบียนกรุงเทพนะครับช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับ
ไม้ประมูลขนมาเพียบเลย
ถ้าอยากได้อีก
คอละคังกอไก่ 5762 กรุงเทพครับ
ถ้าอยากได้อีกร อแป๊บ
อันนี้เท่าไหร่นะ
เอา
30,000 ก้านส้ม
รอบต่อไปเนี่ยเพิ่งผ่านวันแม่มา
เมื่อก่อนใบละเป็นหมื่น
ได้2 วัน
ถ้าอย่างเงี้ยหลายแสน
ใช่ไหมปุ๋ย
ครับ
มาลิซ้อนญี่ปุ่น ขึ้นรอบต่อไป
อันนี้ของตัวเองเลยเหรอ
ใช่เอาจากในร้านมาไม่ขายแล้ว
ไม่ขายจะมาปู
ประมูล
มันดี
มันดี
เดี๋ยวผมไปยกโชคต้นใหญ่
แล้วของญี่ปุ่นด้วยนะใบจะกลมๆดอกจะซ้อน
มะลิญี่ปุ่น
ถ้าถามปั๊บว่าหอมไหมหอมมาก
สวยมาก
นะ
สวยมาก
สวยเนาะ
สวยสวยมาก
เหลืองเหลืองจริง
มา150 บาท7กระถางปัดโท
เอา
เขาเรียกปัดโท
ถ้าเผื่อพี่น้องเขาสนใจนะ
เอา
ไอ้ร้านค้าจะขายได้แล้วอย่างเงี้ยประมูลกันถูกถูก
ชุดนี้มีมะลิด้วย
ประมูลมันหมดไปร้านค้าจะได้ขายได้สักที
นะ มะลิ
นะ
สวยมากเลยนะ
ญี่ปุ่นหายากนะ
เดี๋ยวเอาแค่เนี้ยเอาแค่เนี้ยหมดเนี้ยเลิกแล้ว
มะลิซ้อน
หยุดก่อนไม่ใช่หยุดไม่ใช่เลิกหยุดก่อน
สวยมากเลยนะ
กี่กระถางครับ
ถือว่าราคานะครับ
กี่กระถาง
2 4 6 กระถาง
ไม่แพงเลยเนาะ
ไม่แพงแล้วก็กำลังแพงขึ้นมา
เอา หกกระถางไปประมูลครับ 0 บาท
นี่หนุ่มเกษตร ยูทูบเบอร์ หลอดใหม่มาแล้ว
โชคก็ชั้น3ต้นมะลิซ้อนญี่ปุ่น 1
แล้วระบบ
สี่
กระถาง
โชคสี่ต้น
นะเทาไร1 กระถาง
รากสมบูรณ์มาก
อ้าว
ต่อที่ 0 บาท
ว่ามา
เดินดีนะครับ
ว่ามา
ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม้เดินแล้ว
50 บาทมาแล้ว
50 บาท
100
ไม้น่าซื้อไป
100
นับ 5 100ผมนับไปก่อนเลยนับ
กอดเนาะ ใช่
นี่
5
ราคามะลิญี่ปุ่นผมยังไม่ได้นะเนี่ยแต่นับ
ไปประดับ
4
นับ4แล้วนะครับ
เนี่ยพาไปดูเดี๋ยวพาหนุ่มเกษตรมาดู
100 บาทนับ4แล้วสนใจ
ดำด่างร้านนี้เนี่ย ขออนุญาตนะลูกนะ
ไหมมีใครอยากจะเพิ่มไหม ราคา100 บาท
เจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายอันนี้หน่อยนะเจ้าของร้านไปไหนไม่รู้
นะครับ
เนี่ยร้านเนี้ยนะ ขออนุญาตถ่ายนี้หน่อยนะ
เท่าไหร่วะ
ดูดำด่างนะพ่อจ๋าแม่จ๋า
100 นับ 3
ดำด่างหน่อแน่นมากเลยอะ
100 นับ3แล้วนะครับ
มะลิต้นเดียวคุ้มเลย
คุ้มเลย100เดียวเนี่ยนะ
แน่นอึกเลยหน่อ
ตัวนี้ก็สวย
สวย
เจ้าสัวเนาะ
100 บาทนะครับนับ 2
จ้ะ นี่นะถ้าไม้เก่าอะถ้ามาเที่ยวหลังสวนสัตว์สระแก้วถ้าหาไม้เก่าไม้โบราณต้องร้านนี้
100บาทนับ2 แล้วนะครับ ทั้งหมด6 กระถางนะครับ100เดียว
นี่เจ้าของร้านอยู่นี่เดินตามเขาไป
มีใครอยากให้มากกว่า 100ไหมแค่
ไม้ที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงแล้วยังไม่รู้จักกันหลายชื่อนี่ต้องร้านนี้
ท่าน เพิ่มมาแค่ ผมนับหมดอ่ะเพิ่มมาให้ลงท้ายเลขศูนย์อย่างเดียว
เดี๋ยวพามาดู
นับให้หมดเลย
นี่ต้องคนนี้แนะนำไม้เก่าไม้เก่า
100 บาทนับ 2
ไม้โบราณนี้จริง
100 บาทนับ2นะครับมีใครมากกว่า100
สุดจริงร้านนี้
จะเอาเก่าร้านรุ่นไหน
ไหม
อ่ะ
ละอองดาว
เฉลี่ยต้นละ20 บาทเอง
20 บาท
เดี๋ยว
นะครับ
ขอที่เดียวสองช่องนะ แป๊บหนึ่งขออนุญาตหน่อยหนึ่ง อีนั้น สวยงามมาก
มีด่างด้วยนะครับมีด่างด้วยพี่ไม่เอาต้น
แป๊บนึง
มีด่างด้วย
เล็ก ไม่เอาต้นใหญ่ไป
อันนี้โซนไม้สวยงามโชค
อีกสักต้นไหมล่ะ
ถ้าร้านเก่าเนี่ยไม้เก่าไม้โบราณร้านนี้นะ
ไม่ต้นใหญ่น่ะถึงได้เป็นโชคหลายต้นนั้น
เก่าที่เราไม่คิดว่ามีอ่ะ ดูได้มาเขา
อ๋อ
พามาดูมา ให้เจ้าของอธิบายเดี๋ยว
จะเป็นต้นไม้ไกลเสมอไป
เนี่ย ไม้ไทยสวยจริง
มีด่างด้วยนะครับมีด่างด้วยนะครับ
ตกแต่งสวนนะครับผมไม้เก่าไม้โบราณ
100 บาท นะครับชุดนี้
แล้วก็เป็น
นับ
เนี่ยมาได้เลยสวนสัตว์สระแก้วเนี่ย
ไม้
1
ไม่ผิดหวัง
อันนี้ชื่ออะไรนะครับนี่
ครับ
จำชื่อไม่ได้ของผม
ออริกอซัม
มีใครติดไหมครับมีใครติด
100 บ
ออริกาซัม
ไหม
าท
100 บาทแค่นั้น
ตัวออกจะออกพิงค์นะมันจะออกพิงค์ไหม
มีทั้งก้านกลมก้านแบนมีพราวมณี
ตัวเดียว
100 บาท
ได้ไปถึง
ม
เลย
5 ต้นไหม
ี แมกโนเวล
6 ต้นทั้งหมด
ครับ
6ต้นถ้าใครไม่เอานี่
และถ้าตัวนี้คือละอองดาว
อยากจะซื้อมะลิไปฝากแม่ได้ไปซื้อที่ร้านผมนะครับ
ไม้เก่า
ตัวนี้คือพญาปีกเหล็ก
180ต้นเดียว
อุ้ยไหนไปดูใกล้ๆสิ
ต้นเดียว
นะ
ไม่เคยได้ยินครั้งแรก
ต้นเดียว 180
180 บาท
อันนี้
นี่คือพญาปีกเหล็ก
กี่ต้นวะเนี่ย6ต้น
ไม้ไทย
ไม้ไทย
100 บาท
ไม้ประมาณนี้นะครับผมไม้มงคลบ้างไม้
มะลิญี่ปุ่นได้มาแค่2ต้นนะ
มีข่าวไหม
พญาปีกเหล็กสวยจริงอันนี้ละอองดาวในไม้เก่า
มีแค่ได้มาแค่ 2ต้นเอง
มันจะเป็นตะแกรงเขียวไปนะ
110 บาทให้ผมนับให้คอแห้งอีกแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ลองดาวใบใหญ่
110 บาทนับ5 นับ
ลองดาวมีสาม
ดอกเต็มเลยเนี่ย
4
เบอร์ ใบบางใบหนา
120 บาทสู้ขึ้นมาแล้วนับ
ใบใหญ่
แพงไหมราคา
5 นับ4 นับ3
ถ้า
จะเป็นสวนไม้
กระถางใบบางเนี่ยจะอยู่กระถางละ200
120 บาทเจ้าหน้าที่สู้กันเอง 120 บาทนับ 2นับ
อืม
ถ้าใบใหญ่นี่จะแพงหน่อย
1 นับ
เพราะหายากสุด
0 ติดใจนะครับ
ใช่ใช่ไม่เคยเห็น
ป้า
ลองดาวใบใหญ่จะอยู่ที่กระถางละ1,000
อ๋อ นี่เนี่ยไม้เก่าจริงร้านเนี้ย
และนู่นกลุ่มพวกนู้นคือเล็บคุดทั้งหมด
ตามหน้าบ้านตามข้างบ้านนะครับมีฝัก
โอ้
ตอนนี้เหลือโชคอย่างเดียวแล้วนะ
อันเนี้ยสวยจริง
อย่างอื่นมีไหม
สวยจริงไหมยายพิน
สวย เข้ามาเล่นไม้ร้านนี้ร้านแรกที่เข้าไปซื้อ
ยกขึ้นเลย
ไม่ใช่มันจำเป็นต้องแพงเสมอไปใช่ไหมไม้
ใช่
เราเล่นไม้ฟอกอากาศเราเนี่ยไอ้เฟิร์นสบายเท่าไหร่ครับ
ของมรดกโลก1 ต้น แล้วก็
200
ไอ้ที่ว่าแขวนนี่นะ
โชคใหญ่ๆสักต้นหนึ่ง
เนี่ยสบายนางน่ะขายแค่200
ไม้
เล็กๆอีก
เอาเลย
200 เนี่ย 200เนี่ย
สัก2 ต้น ใหญ่ๆ 1
นี่
ไม่
ต้น
เอาไปประดับ
จำเป็นต้องไม้ใหญ่นะ
ใหญ่ 1 ต้นยกมาแล้วต้นไหนก็ได้ครับ
ใครมีร้านกาแฟร้าน อาหารตามสั่งร้านอะไร
โชคต้นเบิ่มเลย
นะครับผมร้านคาเฟ่เอาไป
พร้อมฝักอีก2
แต่
ตกแต่ง
ฝัก
ตัวนี้จะหายากหน่อยคือกระแต
ได้นะ
ผสม
ด่าง
กระแตด่างก็ค่อนข้างที่หายาก
ลูกทับทิมไว้
เห็นไหม
อ๋อ
ตามจำนวนได้
ผสมทับทิมไว้
แพงไหม
นี่กระถางละ1,000
อืมมันด่าง
แต่ด่าง
นะ
สวยเนาะ
มีนะครับผมก็จะประมาณนี้
ครับ
ไม้ไม่จำเป็นต้องว่าซื้อ อุ๊ย
โชค3 ต้นมรดกโลก1ต้น
นู่นน่ะดู
อันนั้นหางนกนางแอ่น
มรดกโลกนี่นะครับ ก็อยู่ที่
เออ
ละ100 200
เฮ้ย แล้วอันนี้ล่ะ
ราคาขายอยู่ที่ 250นะ
เนี่ย อันนี้ห่าง
อันนั้นไพโรเซีย
ประมาณนี้
โอ้
มรดกโลกนี่ราคาส่งยังไม่ได้นะ
แพงไหมเนี่ย
ไพโรเซียอยู่กระถางละ400
100
220
อ่ะ
กดแชร์
โอ้ สวยจริงเลย
250นี่ราคาส่งเลยนะ
เมื่อกี้ลูกค้าก็เอาไป10 กระถาง
ราคาขายอยู่ 200แล้วต้นเนี้ย ที
และที่หายาก
่
ไม่ได้มาแต่ก็ได้ดู
สุดอันนี้คือข้าหลวงก้นหอยคือปลายใบเขาจะเป็นก้นหอย
จำชื่อพี่ไม่เหลือนะ
อ๋อ ไอ้ทีแรกเราเห็นเราคิดว่ามันเป็นเชื้อโรค โอ้ โง่แล้วอีกแล้ว ถึงบอกว่าไม้เราไม่จำเป็นต้องซื้อไม้แพงนะไม้ถูกๆเราก็สามารถเอาไปทำเป็นไม้แพงได้นะ
200 บาท นะครับเราเปิดอยู่ที่ 0 บาทนะครับ พี่ลุง ให้ครับ
ขอให้เลี้ยงให้ใหญ่เลี้ยงให้งามเนาะ
5
อันนี้ก็สวยหมากเหลืองแต่ด่างอ่ะนะ
นับ สี่
4
แพงไหมอย่างเงี้ย
จบเลยไหม
ขายอยู่ 500 นี่คือด่างเลยนะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหม มรดกโลกต้นเดียวเนี่ย
จ้ะ นี่ร้านเป็นร้านประจำนะอยู่ที่สวนสัตว์สระแก้ว
ก็ซื้อเกิน 200อยู่แล้ว นะครับ
เขาจะขายทุกวันนะ
อันนี้ใครให้มาเนี่ยพี่บันเทิงเหรอ
บุญทันบุญทัน
ไม่ได้ว่าเปิดแต่ตลาดนัดร้านนี้จะเปิดทุกวันร้านมีไม้ด่างไม้สวยทุกวันจะมาได้เลยจ้ะ
บุญทัน นะครับบุญทัน 200นับ4 4ไปแล้วนับ3มีใครให้มากกว่า 200 ไหม
แต่ถ้าตลาดนัดจะมีวันอาทิตย์จ้ะวันอาทิตย์หลังเที่ยงวันไปแล้วอ่ะร้านตลาดเปิดตั้งแต่เช้าแต่ส่วนใหญ่คนจะมากันทั้งวันจ้ะ
นับ 2 1
หลังช่วงเที่ยงไปแล้วอ่ะ
220 บาทนับ5นับ4นับ3นับ2 นับ
นับหนึ่ง
จะมีบอนสีมีไม้ด่างทุกอย่างแหละเดี๋ยวยายพินไม่ได้พาเดินไปเที่ยวไอ้ทั่วๆนะ
เอางี้เลยนับไวๆเลย 220 40พี่ลุงเท่าไหร่24 240 บาทนับ5นับ4นับ3นับ2นับ
โอ้มรดกโลกด้วย
1
หนึ่ง
เห็นไหม
ให้เวลา10 วิ10 วิ
อย่างที่ยายพินบอกว่าไม้ไม่จำเป็นต้องแพงซื้อไม้ถูกๆเลี้ยงปีหนึ่งก็ได้ไม้แพงแล้วเห็นไหม
นิ่ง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 ได้ยินเสียงไหม นิ่ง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 220 บาทนับ0ปิดเลยพี่ลุงมาเอาเร็ว220 บาท
มรดกโลกกระถางเดียวก็300แล้ว
โอ้โห สี่ต้นงามๆ
ไม่เอาขี้เกียจที่บ้านมีเยอะขี้เกียจขน
220 บาท เอ้ย240 บาท มาใส่ถุง
เพราะว่าขนไปไม่หมดไง เต็มแล้ว
อ่ะตอนนี้ผลการประกวด
เต็มแล้ว
เสน่ห์จันทร์ นะครับ
หาดูอันนี้สวยๆ
ด่าง
ครับ
รวมทุกประเภทออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่ม ปักป้ายนะครับ
ปักไว้ก่อนเลย